สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันในช่วงเวลาปกติแต่ช่วงนี้เจอกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะเพราะโควิด สิบเก้า ยังระบาดไปทั่วโลกนะครับแต่ว่าก็ยังมีหนึ่งลีกที่ยังลงเตะกันต่อเนื่องแล้วผมก็คัดออกมาสามคู่นั่นก็คือเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับโดยคู่แรกไปที่เวลาสองทุ่มตรงเราไปดูวีเต็ปส์ทีมอันดับหกจะเปิดบ้านเจอกับทางสลาเวียโมซีทีมอันดับสิบสามนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นทางสลาเวียโมซีเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดก่อนทั้งสองทีมครับวิเต็ปส์เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดแพ้กับทางอิสลอชมาสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางสลาเวียเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับล่าสุดแพ้กับทางบาเต้บริซอฟมาสองประตูต่อศูนย์ครับทีนี้ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวิเต็ปส์เนี่ยตรงกลางจะมีทางเดียโก้คาริโอกาปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางนิโคล่าเอสกูนะฮะส่วนทางสลาเวียเนี่ยตรงกลางจะมีทางอีกอร์คอสตรอฟนำทัพครับโดยหน้าเป้าจะเป็นตัวเก่งของพวกเขาอย่างทางนิกิต้าเมลนิคอฟครับ คือต้องบอกว่าวีเต็ปส์เนี่ยเพิ่งจะหลุดแพ้มาเกมล่าสุดหลังจากที่ชนะมาสามเกมติดติดส่วนทางสลาเวียโมซีเนี่ยอยู่ในช่วงแย่นะครับแพ้มาสามเกมติดแล้วก็ไม่ชนะใครมาสี่เกมแล้วนะฮะที่สำคัญคือพวกเขาตอนนี้เกมรับห่วยแตกเหลือเกินวันนี้ต้องมาเจอกับทางวีเต็ปส์ที่เล่นในบ้านด้วยแถมฟอร์มช่วงนี้เหนือกว่าเยอะผมมองว่าวีเต็ปไม่น่าจะพลาดครับวีเต็ปส์น่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางสลาเวียโมซีไปไม่ยากสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองมาที่เวลาสี่ทุ่มตรงเราไปดูบาเต้บริซอฟทีมอันดับห้านะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเนมันกรอตโนทีมอันดับสิบโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางบาเต้บริซอฟเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับบาเต้บริซอฟเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะสลาเวียโมซีมาอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางเนมันกรอตโนเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะเอเนเจติกมาสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันนะครับวันนี้บาเต้บริซอฟจะมีทางแอนตันซาโรกาปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางสตานิลาอูดรากันนะครับห้อยเป็นกลางตัวเป้านะครับส่วนทางเนมานเนี่ยจะมีทางพาเวลซาเบลินครับอยู่ตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กเซเลชชิลินเป็นหน้าตัวเป้าคอยป่วนเกมรับของบาเต้นะครับนี่ต้องบอกว่าบาเต้บริซอฟยักษ์ใหญ่ประจำลีกเนี่ยกำลังกลับมาเข้าฝักนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทีมกำลังลงตัวมากๆแล้วถ้ามองมาที่มาตรฐานภาพรวมแล้วเนี่ยดีกว่าทางเนมันกรอตโนค่อนข้างจะเยอะครับส่วนทางเนมันเนี่ยกลับมาชนะหลังจากที่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดๆแต่ต้องบอกเกมนอกบ้านเกมเยือนเนี่ยแย่มากๆนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครเลยแล้วมองมาที่ head to head แล้วเนี่ยบาเต้เหนือกว่าเยอะครับเจอกันมาเจ็ดเกมหลังเนี่ยไม่มีแพ้เป็นการชนะหกเสมอหนึ่งเพราะฉะนั้นผมมองว่าเนมันกรอตโนไม่น่ารอดครับวันนี้บาเต้ชนะแน่ครับผมมองว่าจะเปิดบ้านเอาชนะเนมันไปสองประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายเรามาที่เวลาเที่ยงคืนตรงครับเราไปดูชักดิออครับทีมอันดับสิบเอ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอิสลอชทีมรองจ่าฝูงนะครับเดี๋ยวเจอมาเกมล่าสุดเนี่ยชักดิออชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับชักดิออเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างดินาโมเบรสมาสี่ประตูต่อสองส่วนทางอิสลอชเนี่ยชนะสามแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะวิเต็ปส์มาสองประตูต่อศูนย์ ทีนี้ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับตัวนี้ชักดิออในเกมรุกน่าจะหวังพึ่งพาไปที่ทางวิตาลีลีชาโควิชนะครับในแดนหน้านะครับส่วนทางอิสลอชเนี่ยแน่นอนครับดาวซันโวประจำทีมครับโมโมยองซาเน่จะคอยป่วนเกมรับของชักดิออครับ ต้องบอกชัคติยอดีขึ้นมานะครับชนะมา สอง เกมติดๆและการชนะทีมอย่างดินาโมเบรสมาอย่างแบบถล่มเกมล่าสุดเนี่ยน่าจะเรียกความมั่นใจเขาพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เล่นในบ้านด้วยต้องมาเจอกับทางอิสลอดที่ฟอร์มดีครับสมเป็นรองจ่าฝูงแต่ว่าถ้ามองไปที่โปรแกรมจริงๆแล้วเนี่ยไปเช็คดูดีๆเนี่ยพวกเขาเก่งแต่ในบ้านเกมเยือนไม่ดีเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ดูแล้วชัคติยอเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านมันไว้ใจได้ครับในฤดูกาลนี้เนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่มีแพ้ใครนะครับเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งเพราะฉะนั้นผมมองว่าแม้อันดับจะต่ำกว่าแต่ว่าผมมองว่าชัคติยอกำลังดีต่อเนื่องกำลังมั่นใจครับ รองจ่าฝูงก็รองจ่าฝูงเหอะไม่น่ารอดนะครับผมมองว่าชัคติยอจะเปิดบ้านเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับ สรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับเวลาสองทุ่มเนี่ยวีเต็ปส์จะเปิดบ้านเอาชนะสลาเวียโมซีสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองในเวลาสี่ทุ่มเนี่ยบาเต้บริซอฟจะเปิดบ้านเอาชนะเนมันกรอตโน สองศูนย์ และคู่สุดท้ายครับเที่ยงคืนนะฮะชัคติยอครับจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะอิชลอสสามประตูต่อหนึ่งครับเราอย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการอย่าลืมแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด rich ขีด rich นะครับขึ้นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะบอกกันอยู่ทุกวันนะครับเรานี่ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเสาร์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากอนามัยแล้วเราจะได้กลับมาดูฟุตบอลกันเร็วๆครับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ